สบายดีน้องชื่อสมหญิงจันทวงศ์เป็นลูกศิษย์ทางสปปลาวของอาจารย์พลเนาะมื้อนี้น้องจะมาเว้าความในใจที่น้องได้เรียนคอร์สธุรกิจนำอาจารย์เนาะ น้องบอกเลยว่าคอร์สธุรกิจนี้เป็นหยังที่แบบว่าตอบโจทย์น้องได้หลายแล้วก็น้องได้ความรู้หลายจากคอร์สนี้หลายเพราะว่าคอร์สนี้มันเป็นแสงสว่างให้น้องเลย มันเป็นแสงสว่างที่แบบว่าน้องตามหามาเหิงเพราะนั้นน้องเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าน้องเฮ็ดเวียกหยังดีมันจะรวยมันจะปัง เวลาเฮาพยากรณ์เนาะเฮาจะเจอปัญหานึงก็คือว่า อยากรู้ว่า ไปเรียนหยังมันจะดีเฮ็ดเวียกหยังมันจะรวยเฮ็ดเวียกเสริมหยังมันจะรวยเฮ็ดตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่คือคำถามที่แบบ นักพยากรณ์คือน้อง โหหลายที่สุดเนาะจนได้มาเรียนคอร์สธุรกิจกับอาจารย์แล้วก็เลยแบบ ทะลุปุโป่งหมดทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าอาจารย์บอกเก็ตความรู้เลยอาจารย์แบบ ให้หมดแก้นเลยเนาะหมดแก้นเลยเนาะเพราะว่ามันมีเพียงแต่2จุดเท่านั้นหาเบิ่ง2จุดเฮาก็สามารถพยากรณ์ได้แล้วว่าเจ้าเฮ็ดเวียกหยังมันจะดีมันจะรวยเจ้าเฮ็ดเวียกหยังเสริมเจ้าควรเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เนาะอาจารย์อธิบายละเอียดหมดทุกอย่างกิ๊บ รีบแบบละเอียดแหงเลยหั้นน่ะไป เลยเนาะแต่กี้น้องบ่เคยมั่นใจเลยจะเฮ็ดเวียกนี้มันจะรวยจะปังบ่เคยมั่นใจเลยจนมาเห็นโคตรนี้น้องแบบมั่นใจหลายกาการันตีเลยว่าเจ้าเฮ็ดเวียกตัวนี้จะรวยจะปังแล้วเฮาสามารถทำนายค่ะว่าตอนนี้เจ้าเฮ็ดเวียกหยังอยู่ในปัจจุบันตัวนี้เฮาสามารถถามว่าเจ้าเฮ็ดเวียกตัวนี้แม่นบ่อันนี้แม่นบ่แบบ บ่แบบมั่นใจหั้นนะเนาะ ในเมื่อคนเฮาแบบ ประสบผลสำเร็จทางด้านเวียกงานการเงินได้แล้วเนาะ อันที่สองมาก็คือความฮักแม่นบ่ผู้ใดแน่ที่บ่ต้องการความฮัก มันมีแบบ 9.9% มี 1% เท่านั้นที่บ่ต้องการความฮักผู้ใดก็อยากประสบผลสำเร็จความฮักเนาะ หลายๆคนเคยตั้งคำถามว่า ความฮักกินได้บ่ เงินซื้อความฮักได้บ่ มันเป็นอย่างที่แบบตอบบ่ได้แม่นบ่เพราะว่า คนเฮาจะประสบผลสำเร็จกับชีวิตแท้ๆมันต้องมี2อย่างคือ1ความฮักและเวียกงานการงานการเงินครบ เนาะดังนั้นน้องก็รอหาคอร์สความฮักของอาจารย์อยู่ให้ตอนนี้น้องกำลังอยู่ความมืดมน <laughs> อยากให้อาจารย์เปิดแสงสว่างให้น้องเนาะน้องจะรอหาคอร์สความฮักนำอาจารย์อยู่เด้อ ขอบใจบ๊ายบาย